วันนี้เราจะมาเก็บกระท้อนกันนะครับ กระท้อนในสวนหลังบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดองกระท้อนกัน ทีนี้เราจะถึงขั้นตอนการดองกระท้อนกันนะครับ นั่นอันดับแรกนะครับ เราเตรียมกระท้อนที่เก็บจากต้นมาตะกี้นะครับ เราก็เอามาชั่งก่อนนะครับ ชั่งในทีนี้ชั่งได้ประมาณ 3.5 กิโลนะ 3 กิโลครึ่งนะครับ 3 กิโลครึ่ง ชั่งเรียบร้อยเราก็เอามาล้างเสร็จก็เอามาแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ผิวมันสวยนะครับ แช่น้ำเกลือไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับหลังจากแช่น้ำเกลือเรียบร้อยนะครับ เราก็จะ ใช้หัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อ ดองผลไม้นะครับนี่ตราลูกท้อนะครับ 3 กิโลครึ่งนะครับ 3 กิโลครึ่งเราก็จะใช้ ตัวนี้ประมาณนะครับ 7 ช้อนพูนนะ7 ช้อนพูนเราตักอย่างนี้นะครับ 2นะครับ 3 4 5 6 7 ช้อนพูนแล้วก็เราก็มาละลายนะครับ ละลายตัวนี้ให้หมดก่อนนะครับ ให้มันละลายให้หมดเลยนะครับ ต้องละลายให้หมดนะครับ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแบบนี้ครับ ละลายมันให้หมดนะครับ นะครับ หลังจากที่เราคนสารละลาย หัวเชื้อเนี่ยมันละลายเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเอากระท้อนตรงนี้ลงในถุงเลยนะครับ ใส่ถุงเลยอย่างนี้ครับ เก็บใส่เลยครับ เก็บใส่ในถุงเลย บางสูตรเขาก็จะมีการปลอกด้วยนะครับ แต่ว่าของเราจะไม่ปลอกนะครับ เพราะของเราจะเก็บไว้กินนานๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยอย่างนี้แล้วก็เอาน้ำสะอาดนะครับ น้ำที่เราใช้ดื่มนี่แหละครับ ใส่ให้มัน ท่วมกระท้อนนะครับ หลังจากใส่ที่ท่วมกระท้อนเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็เอาหัวเชื้อลงใส่ตรงในนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อใส่หัวเชื้อเรียบร้อยก็ปิดปากถุงไว้นะครับ เทน้ำใส่ให้มันท่วมกระท้อนแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับท่วมกระท้อนแล้วหลังจากนั้นก็ เทหัวเชื้อนะครับเทหัวเชื้อลงไปเลยนะครับ เอาหัวเชื้อมานะครับ เทลงไปเลยนะครับ เทหัวเชื้อเรียบร้อยนะครับแล้วก็ มัดปากถุงให้แน่นนะครับทีนี้เราใช้ถุง2ใบนะครับ มัดข้างในก่อนนะครับ เราจะมัดใบข้างในก่อนแล้วก็ค่อยมัดข้างนอกนะครับมันมี2ถุงนะครับ มัดให้แน่นนะครับ มัดให้แน่นเก็บไว้ประมาณ20วันก็เริ่มแกะมันสามารถแกะกินได้แล้วนะครับ ถ้าเราแกะออกมาแล้วปุ๊บทานไม่หมดก็ต้องมัดปากถุงให้แน่นอีกทีนึงนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนการดองกระท้อนหรือว่าดองบะตืนบะต้องบ้านเฮานะครับ ทีนี้ก็ รอนะครับรอ20วันเป็นต้นไปก็แกะออกรับประทานได้เลยนะครับ